หลายคนกินเจ้าสวนขอสวนบ่วงตามกันเอาไปมาบ่ได้กินใช่ไหม
เชฟฮะเชฟกระทะเหล็ก
<laughs>
<laughs> น้องเตี้ย บ่มีหมักเด่นหมักนาวเนาะ
อืมเพราะว่า
ทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ของสาวหล้าน้อยเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศเนาะบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าก็ยังดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย โลยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยตอนเที่ยงๆเนาะทุกคนเนาะ ก็สิพาไปเบิ่งว่าน้องปลาเพิ่นเฮ็ดอีหยังเนาะทุกคน เหมือนว่าเพิ่นกำลัง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่เบาะทุกคนเลยผู้ทางอันสาวแก้วตากับสาวไลเนาะ เพิ่นก็ไปแล้วทุกคนเลยทางสาวหล้าน้อยก็สิพาเข้าไปเบิ่งเนาะ งานซานของน้องปลา FC อาจสิแบบคุ้นเคยแล้วเนาะทุกคน โอ้น้ำบาดาลเพิ่น โอ้ยมาบัดนี้มีอูเปนอนอีกทุกคนเลย เสียทีตอนนี้มันแดดเนาะน่ะโคมไม้กะ พอแต่ซ้ำนี่
น้องมวยนะ
แต่เพิ่นก็เว้าหยอกให้
น้องมวยเห็น
เสิร์ฟมาเสิร์ฟมา
คำๆเนาะ
ไปโอ้ย
ออกจากมาหนึ่งเลย
เตะต่อ
มีปลาบ่มีปลาบ่
เตะ เฮ็ดหยังเด้น้องปลาเอ้ย
มีปลาบ่ เอาปลามัน
สบายดีเด้อน้องมวย
หนึ่งเด้อ
โดยเอาสบายดีน้องเตี้ยเฮ็ดหยังค่ะ
สบายดี
คือเห็นปรุง
ก้อยเจล
<laughs>
ก็ต้องเอา
เฮ้ย
ป้าเจ้า
เป็นหยังน่ะ
บายหู
ต้องบายหัว
น้อง น้องเตี้ยกำลังอัน
เจ้าเอาห่อมีที่นาง
พอมีจุดไพ่บ่ล่ะ
เอาใบไม้บ่
จุดแล้ว อืม เอาบ่วงกั้นเอาบ่วงกั้น
มา เอาบ่วงอาการกันปาน
เอาบ่วง น้อง เออ
เออถอกเลย
ยืนบวงคนนี้คุณประจำไปจองเลยคือบังอยู่
ไปเยี่ยมเอาอีกเลย
เออ
คอยอย่าพึ่ง
เพิ่นสิเฮ็ดเมนูตำหมี่มื้อนี้
เด้อ
เพิ่นสิให้น้องเตี้ยกับน้องหมวยโชว์ฝีมือ
บ่
ส่วนข่อยจะเป็นคนกินเอง
ว้า เพิ่นว่าเพิ่นเป็นเชียงเมี่ยงเด้มื้อนี้
<laughs> เสียงเหมียงหัวดีเด้อเนาะ
น้องปลา น้องปลานี่สละเป็นเชียงเมี่ยงว่าซะ
เสียงเมียงต้องตัวพญา
เออ
เอ
บ่
อมีอารมณ์ดีแล้ว
ตัวพญา
ตัวพญายังพญาคุที่บ่
พญาถึงคีตัวลงน้องน้ำแล้วก็บ่ตัวขึ้นนะ
ตำเป็นนี่บ่ดีวะ
สบายดีเด
เราขอน้องน้ำแล้วมึง
สบายดีป้าไผทักผมให้นี่
้อ
คืองามแท้บัดนี้
จักชื่ออยู่บ่
ทางสาวไร่
เอ
โอ้เดี๋ยวว่าบ่
อ
จื้อนะ
ทางสาวลาวสาวไลถักผมให้
เออ ได้บ่ได้เนี่ย
มีส้มอยู่บ่นี่
ผู้แต่ละคน
บ่มี
โอ้
โอ้แต่แซ่บแท้
มีและสมสมข่อย
หือ
หมักม่วง
โอ้ มันยังสิตำใส่หมกม่วงนี่
มะม่วง บ่มันก็บ่เข้าท่าแล้ว
บ่ คิดว่าสิตำใส่หมกม่วงบ่ว่า
เลย
น้องเตี้ย
อืม
คือขาว
ใช้กะเทียมเกลือบวงเด้บ่มีบ่
ตึมแจ่วบ่ แต่อย่าเถอะเดี๋ยวเฮาสิล้างน้ำให้กิน
ซีเมียง
น้องพญา
บัว เฮ้ยบัว
อ๋อ โอ้
ซื้อมาเป็นน้ำบาท
แล้วสวยบ่ลูก
ฝีมือน้องเตี้ยบ่นี่
ว้าย
น้องเตี้ยจะปรุงเองบ่
โดย
เออแล้วก็สวยอย่าแล่นไหนสะดุดล้ม
อ๋อจะเป็นอะไรได้ซิมเด้
โอ้มันผีแท้อันนั้นเกียงให้ทางตัว
ไหน
มาชิมดู
เค็มนัวจางพอดี
เค็มเค็มอยู่เด้อเบิ่งเลยนะ
บ่เบิ่งหน้าตาบ่สีสันบ่
ซีม น้องเตี้ยเป็นคนตำแต่น้องเตี้ยเป็นคนซีม
แม่น
อืม
บอผู้ตำและซีมก่อน
จะย้านเพิ่นใช้ยาเบื่อบ่ เอ้า <laughs> เออว่าหยอกน้องเตี้ยอย่าเครียดเด้อ
เอ๊ะนั่นอยู่ อ้าวซีมซีมเวลานี้
ซิมก็หันหน้ามาพี่น้องหลาสิได้เบิ่งสีหน้า
ชิมดูหมอ
ซีมดูหมอ
เป็นได้ลูก
เดี๋ยวได้สาลายซีม
เบิ่งหาเบิ่งหาแม่ซีมเบิ่ง
ซีมดูสไลด์
อืม
บ่เป็นหยังดอกเพิ่นซีมก่อนเลย
อืม
เบิ่งคือมันมีปังนัวบ่
นะสงสัยลืม
ลืมจักบ่ลืมใส่ผงนัวจักบ่
<laughs> จะบอกแล้วว่าลืมใส่แป้งนัว
เป็นอะไรสาไล
ป้าสมน้องปลาว่าเอาฮ้อนตูดเราได้เนาะ
ไปเนาะ
ใส่อีกหน่อยหนึงลูกล่ะ
พูนพูนจังหวะย่อนยะยะ
โอ้ยกินดินเลยเจ้ามาบ่ทัน
คันมีเสียงดนตรีนี่
บ่มีเพลงก็ย้อน
คอยกำลังเข้าเส้นนะ
คักนะนี่เนาะ
บ่
บ่มีเพลงก็ย้อนยุคได้บ่
ย้อนเบิ่งดูหะย้อนเป็นอยู่บ่ซะ
คืออย่าได้นี่เขาเป็นบ่า
อะ
สักเหงื่อหนักอยู่
บ่ได้ว่าเป็นบ้าหรอกแบบว่าหาก็เข้าเส้นหน่อยหนึ่ง
เป็นแบบ
ยัง
คือ <laughs> เหมือนคนเสียเส้นบ่
คนเสียเส้นนะเสียเส้นเส้น
มาแต่เก่านี่เพิ่นก็บ่ได้อารมณ์ดีปานนี้เนาะสาระน้อยเนาะ
เออ แม่นแม่น
หรือว่าเป็นน้ำเอื้อยมาจักซะหึ
บ่ฮู้
บ่ฮู้
แต่ว่ามามื้อนี้นี่
ข้อยเสียเส้นแต่เช้า
รู้สึกว่า บ่
เนาะ
แต่เมื่อวานนี้
เส้นจะหายไปไส
ฮะ
เส้นจะหายไปไส
บ่ฮู้อะคือสิหายไปแบบ
บ่ฮู้สาเหตุ
ความนี่แหละหัวสาเหตุเด้ซะสาเหตุมันคือหัวลายแล้วก็ลิ้นความไทยขีดลายเสียเส้นเลย
โอ
<laughs>
้
แล้วก็มามื้อนี้ก็ห่างกระเดิงก็เสียเส้นอีกนี่
มื้ออื่นยังนักคุณน้องคนนี้เนาะมื้ออื่นนี่เนาะ
อืม
มื้อนี้ซ้ำนี่มื้ออื่นยังกว่านี้บ่
หรือว่ามื้อสิไข้กูนี่บ่
อื่นนี่ยังใช้อยู่
แบบตามแบบมื้อนี้พักเลยบ่
นี่
ป้าเนาะสามสาว
เอาเลยถอกจับถอกย่อเลย
อืม
ถักผมงามมาดีทุกคนเลย
อึดรอเลยอื้อ
ชึ บปึ๊บ
โอ้
ลงถ้วยเดียวกันเลย
น้องปลาซีมแล้วบ่
บ่
แซ่บแล้วบ่
แสบแล้ว
มั่นใจฝีมือน้องเตี้ยเนาะ
ในจังหวัดนี้ถ้าตำตอนเราข่อยจะล้างน้ำกิน
บ่เป็นอะไรนะ
เป็นไงมันเค็ม
มันเผ็ด
รุ่นนี้คือสิบ่ได้ล้างน้ำดอกรุ่นนี้โอเคอยู่บ่ปานใด
แม่น
ส่วนสำหรับข้อยนี่บ่โอเคเลย
แต่ว่าสำหรับเอื้อยบ่กินเผ็ดก็ส่ำนี้ถือว่าเผ็ดเติบแล้ว
น้องปลากินเผ็ดอยู่บ่ซะ
บ่
เราบ่ค่อยคนบ่ค่อยกินเผ็ดบ่
แม่น
เอาเทื่อเดียวได้บ่ล่ะบ่แบ่งบ่ลูก
ตัวเดียวมั้ง มักเลย
เอาบ่วงคีบแบ่งเอา
อืม
แบ่ง เพราะว่าจังว่าหลายคนกินก็ส่วนขอส่วนในบ่วงตามกันเอาไปมาบ่ได้กินใช่ไหม
เชฟฮะเชฟกระทะเหล็ก
เจ็บจะทำ
<laughs>
<laughs> น้องเตี้ย
ล่าง
บ่มีหมักเด่นหมักนาวเนาะ
อืมเพราะว่านั่นเขาสีสมในนั้นนึงเนาะ
อืม มามื้อหน้าอย่าลืมบักนาวเด้อสาลาย
หอมได้นี่นะโหเตะจมูกซ้ำ
โอ้กะบัดทำได้มาอีกเหรอบัดมา
แม่นถ้ามีโอกาสเนาะ
น้องเตี้ย
แม่นถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิซื้อของน้ามาฝากเด้อน้องปลาเด้อ
โดย
เออรุ่นนี้ใส่บ่มีอันตามมีรุ่นนี้บ่มีหมะนาวก้อยปลาบัดหน้าต้องมีมะนาว
<laughs>
แม่นบ่
<laughs>
แม่น
บ่ก้อยปลาแน่
เออโดย
อืมบ่หยอกเด้อ
เดี๋ยววันนี้สิหาไปเอากระนอนนะไปกินมะม่วง
ไป
ก็น้อยอยู่ไสดอก
อยู่ท้องเสือ
บายจะบริตับไม่ใช่
โอ
ยังบ่ได้เอาลง
้
ท้องเสืออยู่เฮือนเธอผู้ใด
อืมโดยป้าน้องมวยยุกไปเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมตะ ไปบัดนี้
คนเก่ง
อืมตะ นำดังน้องมวยก่อนบัดนี้ โอ้ ยอตำมีไปแล้วทุกคนเลยสีมือน้องเตี้ยเนาะ มื้อนี้สาวน้อยก็คือสิได้ซีมสีมือน้องเตี้ยแหละทุกคนเลย รสชาติเป็นจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะมาลุ้นนำกันทุกคน สิเป็นแม่สีเดือนได้อยู่บ่เนาะ
ได้ยังนี่นะ
<laughs> เออตะ
ให้เป็นคนตามน้องมวยบ่หรือว่า
ฮอดโฮมแล้วบัดนี้
น้องเตี้ยโอ้ น้องเตี้ย
อุ๊บอุ๊บอุ๊บ
มือเด้อบัดนี้ทุกคน
อืมชิบชิบ
อย่าง
เอกเนาะเบิ่งแน่ทุกคนนี่ มีมือล้วนๆเลย เอาน้องป้าไม่ใส่บัดนี้
เอากันเลย
ถ้าน้องมวยตัวน้องปลาเพิ่นกินบ่ได้มี
เพิ่นกินบ่ได้บ่
บ่ให้เพิ่นกินเด้ช่วงนี้
อื มอืมอืม
ว่ากินสิหมกสมเลยนะบัดนี้
อืม
เอ้าไผได้บัดนี้เนาะ <laughs>
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
คิดว่าบ่มีเสียงนะ
เกือบลืมพี่น้องเอ้ย บ่ว่าหยังพี่น้องเอ้ยกินตำมี่แบบเผ็ด
เออเออเออ
ปากแห้งก็บ่ได้ยุ่มไว้ก่อนมันเผ็ดเด้
ยังพอแล้วเนาะคิดว่าบ่มีเสียงนะ <laughs> ว่าซั่น
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
เป็นอีหยังติ
เออ
โดยมาเด้อพี่น้องเด้อมากินตำมี่น้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไร ห้อง FC กินน้ำกันแน่
เออ
อันได้กินตะหมี่น้ำเหนียว
<laughs>
แต่น้องเตี้ยตำ
หมดเพชรเลย
น้องเตี้ยคือบ่เอิ้นค่ะ หืมมีแต่ยิ้ม
ยิ้มตลอดเนาะน้องเตี้ยเนาะตั้งแต่มาแล้วน้องเตี้ยนี่
เนาะ อืม
แซ่บบ่
เป็นอะไรน้องมวย
เฮ็ดแหน่รุ่นนี้ค่ะ
เฮ็ด เอ
เจ้าเฮ็ดเผ็ดเจ้ามักเผ็ดบ่
อ
อันนี้ขอยครับบ่เผ็ดอันนี้
เอ้า
ป้า
ป๊า
สบาย
ดตะคันเพชรน้องเตี้ยสิส่ำใดบาดนี้
ว่าได้บ่สุกเผ็ดบ่เจ้าว่ะ
แสดงแบบดูบ่ได้
ให้น้องป้ามาเลยแปลงร่างมาบัดนี้
โอ้ยสบายด
อ้าว
สบายดีี
เมื่อหยังลูกนะ
เอาอันนี้
โอ้
เอามากินกับหยังน่ะ
กินกับ
ใช้หมกม่วงเจ้าคือบ่เห็น
อันนะโอ
ม่วงมากนึ
อืม
้ยมะม่วงหมากเดียวเนาะ
ง <laughs> แซ่บบ่น้องมวย
มื้อนี้ มากิน
แซ่บ
แซ่บ
ตำ
เออน้องเตี้ยผู้เฮ็ดได้แซ่บบ่ลูก
มี เอ้า
ผู้เฮ็ดว่าบ่จักแซ่บบาดนี้
เอาไว้อีกแล้ว
ผู้บ่เฮ็ดว่าแซ่บ
โอ้มันก็ต้องแซ่บอยู่แล้วสิมือเฮาเองเท่านี้
ต้องให้กำลังใจเด้อต้องให้กำลังใจเจ้าของเด้อ
คันลูกก็บอกกันนี่เด้อ
อืม
แม่บอกอยู่ดอก
เลย
แต่ว่าทางเฮาลูกนี่เฮาบ่บอกได้เฮา
ผู้นั้นก็ยังไอ
ยังได้สักเนาะ
ไอแฟนพี่น้องเลย
บ่แห้งเลยเนาะ
เกิดอะไรขึ้นแล้วนะ
เอากินน้ำเดียวนี่
กินกิน
บ่ได้กินยาบ่คือไอแท้นาง
เอากินว่าสุก
เพิ่นกินขนมหลายนะน้องปลาเนี่ย
โอ้ยไอจนปวดหัวเลย
โอ้เจะกินขนมได้แล้วเอ้ยนะ
นั่นแหละจะกินได้
บ่ได้กินยาบ่นาง บ่ได้กินบ่มีบ่ลูก
ชั่วโมง
<laughs> ขึ้นสมองลมแห้งโพดว่า อืม
เอามานั่งน้องปลาพี่
เอามากินได้ไหมน้ำหมูแม่นั่งกินส้มน้ำหมูนี่
นั่งลงน้องดะนี่นั่งนี่
เพราะว่าเรากินมีบ่ได้เนาะ
แม่นต้องกินส้มม่วง
มา
เอ้ากินมีบ่ได้กินมักส้ม
ผู้นั่งกลางผู้เจ้าฮะ เออ
เนาะน้องมวย
น้ำ
ปิ่นหน้าเด้อปิ่นหน้าเด้อ
ยับไปผูก
ห้ามปิ่นหลังมาใส่เด้อ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเดี๋ยวเตียงไงอีกจะหน่อย
ใจบานค่ะ
อ่า เอามาวันนี้คือแปลงร่างใส่เสื้อกันยาวอ่ะ
สมองค่อยเกือบเสื่อมกินนี่
เป็น
เป็นหยัง
เป็นหยัง
จังได
ค่อยคิดแต่อย่างเดียวค่อยคิดว่าลูกครึ่งค่อยคิดว่าเตียงปีน
<laughs> ระแวงได้น้องปลานี่เนาะ
ลูกก็บอก
เอาเอง
มันระแวงแล้ว
อ่ะน้องล่ะกินมีบ่ได้กินมักส้มนะลูกเด้อ
โดย
โดย
ใจ
อ่า
เนาะ
ส่งมาตอน
อืม
ซื้อมักส้มมาต้อนน้องเพิ่น
บ้านเฮาฮ้องหมักเกี้ยงได้นี่นะ
จักห้องอย่างแรกก็น้องเพิ่นก็
หมักเกี้ยง
เอิ้นมักส้มคือกันกับข่อยอยู่บ่
อ่อนที่กัน
น่ะ
เออแล้วสัตว์
เออมาเกี่ยงผักชมพร้อมมา
เออจุมเจ้าบ่ชิมบ่
อ๋อหมักส้มเกี้ยงเนาะ
ทางสองพาย
โอ
อ้าวนี่
เออ
้
ไม้ก่อน
ก็
ชิมก่อนที่มือน้องเตี้ยเนี่ย
อืม
เป็นจังได
เอิ้นทั้งมักส้มเอิ้นทั้งมักเกี้ยงได้เนาะนางเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ที่มือน้องเตี้ย
ถึงใจเลยบ่
ไปใช้กันเนาะ
เพราะว่าน้องเพิ่นบ่ได้กินหมี่เด้ก็เลยเอามักส้มให้เพิ่นซะ เออเป็นจั่งใดแซ่บอยู่บ่ทางทีมงานเฮากะ
ปลาแซ่บ
โหว่าสุกชนะยังคำใหญ่
ยังไม่ทันได้กิน
เบิ่งหูก็บอกพี่น้อง
คำหน่อยบ่รู้จักรสชาติเลยเนาะ
นึกว่าบอก
คำน้อยบ่รู้จักรสชาติว่าซั่น โดยโดย
เคยเฮ็ดมาก่อนบ่น้องเตี้ย
โดย
เนาะ
อืม
อืม
อ๋อเนาะ
เพิ่นกำลังกินแบบอร่อยอร่อยทุกคนเลย
นี่
มื้อนี้ตำหนิมื้อหน้ายังมื้อหน้านี่
จับนี่
เฮ้ยมาพี่ก็ได้ลูก เราไอไป
ไป
ไป
ไออีกแล้วบ่
ก่อน
ยังบัดนี้ ไปไอ
อ้าวไปไออีกแล้วทุกคนเลย
โอ้ยเพราะว่าเพิ่นกินขนมหลายเมื่อเช้านี่เบิดซบหนึ่ง
เนาะ
มาสองโศก
ผู้เดียว
ศพหนึ่งเนาะมาผู้เดียว
แกโนแห้ง
เบิดซองก็ได้
อันข้างนอกก็บ่อยากข้างนอกก็บ่อยากให้กินไปได้แล้วเพราะว่าไอ
อ่า แม่นเจ้าไอบ่กินขนมเด้อบัดนี้ลูกเด้อ
ขนอก็บ่อยากกินปานใด ขนอนี่ก็ตัวการเลย
ได้ถือไปนำได้
คือไปนำบ่อยกิน
บ่ให้กินมันยังถือไว้นำแซ่บ
บ่สิบ่ให้เพิ่นกินดอกวันนี้นะ
เนาะว่าบ่ให้กินขนอมันยังถือเป็นซบไปเลย
ยุติซะ แม่น
นานเช้าได้เนาะเพิ่นกินขนมลงทุกมื้อทุกมื้อเนาะ
หากล้วยดิบหาว่าจะเอากล้วยดิบให้เพิ่นกินก็เช็คอยู่ใส่
อืมมาแล้วบัดนี้
เอากินมักส้มน้องน่ะกินมักส้มมันสั่งหายคันคอ
อืม
อย่ากินเด้อขนมบัดนี้เด้อ
บ่กินยาขนอไอน้ำกินขนอเนาะเนาะ
เจ้าอย่าหันมาหาขนม
ยัง
แม่น
เด้อ
ไม่กินพ่อคำเลยนะ
ยังทันได้กิน
ยัง
ถึกกินถึกไอเลย
เออมันโอ้ยมันเฮ็ดถึกกินน่ะ
คือกินให้ซื้อก็ไอแล้วของขนอน่ะ
คนแพ้แพ้ขนอจังนี้เนาะ
ขนอน่ะยิ่งคันคอเนาะ
เอาไปใส่น้องมวย
น้องมวยถอย
อิ่มได้
ถอยแล้วว่าบัดนี้
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งน้องมวยนี่ปากแดงแล้วน้องมวย
กินน้องเตี้ยกิน
กินมักส้มแล้วนะมันสั่งหายคัน
ปากแดงชอบเริ่มปื้นแล้วเนี่ย
น้องเตี้ยเป็นอะไรเจ้าอ่ะ
คอลูก
เฮ็ด
เผ็ดอยู่บ่
แล้วไอแบบคันคอทุกคนเลย
เจ้าของ
อ่า
เจ้าของเจ้ามือ
ถือว่าน้องเตี้ยเพิ่นนี่กินเผ็ดเก่งแน่หน่อยหนึง
ยังบ่เคิง
ยังบ่ครึ่งเพิ่นความเผ็ดน่ะบ่
อืม
อืม
กินมักส้มมันสั่งหายคันคอ
แข็งแรงได้กินเผ็ดนี่แต่เผ็ดหลายก็แสบท้องเนาะ
แม่น
ได้ก็ได้
นะเด้อ
คือว่าแต่ซุมื้อนี่มันร้อนเฮากินน้ำเย็นแน่เนาะแล้วก็คันคอแน่แล้วก็
แม่น อากาศร้อนเด้
ยาเฮาอากาศร้อน
อืม
สุดท้ายปีเบอร์สุดท้ายปี
หวานอยู่บ่ล่ะ
แดง แดง
แซ่บบ่
แซ่บได้หมดชมเนาะ
ขนมกับหมักส้มอันใดแซ่บกว่ากันน้องล่ะ
ขนมบ่ได้ดอก
ยังสูบบ่ได้อยู่เนาะ
ยังสู้ขนมบ่ได้อยู่ หรือว่าขนมนี่คงมักนะเนาะ สู้ขนมบ่ได้ว่าซั่นทุกคนเลย
มากินขนมแก้เผ็ดนะน้องม้วยอ่ะนอกขนม
ขนมก็บักสมแต่ได้แซ่บว่าขนมว่าซั่น
เอานี่น้องมวยขนม
ขนมนี่บ่แม่นหยังเนาะถ้าจำเป็นก็บ่อยากให้น้องเพิ่นกินปานใดแม่นอยู่ของมักเนาะ
แก้เผ็ด เอาน้องเตี้ย ยังปัญญาแหละน้องเตี้ยนี่กะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นไอนะเพิ่นกินแล้วเพิ่นไอโลด
กินให้แม่น้องเตี้ยยังบ่ทันเบิดซ้ำ
เพราะว่ามื้อนี้นั่นดึกไปเบิดช่องซุปแล้วเรามื้อนี้
แม่นบ่
พู้นน่ะเห็นหลักฐานผู้ห้อยอยู่นำ
ป๊าโต
กกขามพู้นน่ะ สมว่าของมักก็ดีเนาะ ยิ้มเปื่อยๆลงล่ะ
อืม
ถ้าจำเป็นถ้าบ่จำเป็นก็บ่อยากให้กินปานใดได้ขนมเนาะสมมุติว่าเจ็บเอ็นเอ็นอุ่นมันไปยากเนาะ
แม่น
หาซื้อ
ป้าผู้บายสิรักเพิ่น
เอาน้องตำมาสู่กินกินได้
กินอยู่ผู้เดียว
เพิ่นตำให้กินได้ก็ต้องกินแหละเนาะ
เออ
ฉะนั้นก็กินผู้เดียวก็
อืม
แม่น
เป็นเนาะเจ้าก็เนาะ
คันบ่แซ่บใครดอกอันนี้แซ่บอีกบัดนี้
เขามากินแม่น้องเตี้ยมากินน้ำกัน
อยากยาได้กินแล้วมันแซ่บ
กินแล้วแล้วบ่อยากย่าเนาะ
โดยป้าสักป้าเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องให้น้อง
แม่นความ
มันแซ่บบ่อยากได้เนี่ย
เพิ่น
พี่น้องเอ้ย
กินมักส้มมักเข็มให้หายคันคอก่อนเนาะอีหล่าเนาะ
โดยๆ
เพิ่นยังคันคอคันหยังเพิ่นอยู่ไอ
หมู่อยู่บ่
อืม
เป็นจั่งใดบ่ต้องคิดนะของกินเห็นมันเผ็ดบ่
มา
อา
จะยาน
เห็นหน้าตาสีสันเป็นตาเผ็ดบ่ก็เลยบ่คิดอยาก
เตี้ย ยานบ่กินตำ
อืมคันสมมุติว่าน้องเตี้ยเพิ่นเฮ็ดกินนี่ได้ซะ
เฮ็ดกิน
เพิ่นเฮ็ดกินยามใดเผ็ดกว่าเทื่อบ่
ก็ข่อยสั่งได้ครับเอาเพชรแล้วข่อยบ่กินน้ำ
ข่อยสร้างว่าเฮ็ดบ่เผ็ดแต่ข่อยจะกินบ่
นึก นึกเทื่อเวลาเพิ่นจะแกล้งเจ้าได้ซะเพิ่นให้เผ็ดอย่างเดียว
อืม
เฮ็ดเพชรข่อยก็กินอย่าว่าแกงหลายเด้อจ้ะ
เออเราเฮ็ดแกล้งเจ้าเจ้าก็กินแบบแกล้งแล้วเนาะ แบบประชดกันเลย
ข่อยสนใจบ่ทันข่อยเนาะ ข่อยอยากแกงข่อย
<laughs>
เลยเนาะ
เผ็ดก็อดเอาบ่น้องปลา
ถึงหมดเอาเลย
ไปสปาให้น้องเพิ่นกินส้มก่อนเด้อข่อยก็สิปิดคลิปก่อนให้พี่น้องเลยถือว่าหลายนาที
โดยโดยโดย โดยก็สิได้
โดย
พอสมควรให้น้องสาวหล่าผู้จบผู้งามเฮาพักผ่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
ปิดคลิปเลย โดยโดย ให้น้อง น้องเพิ่นพักผ่อนก่อน
กินมักส้มก่อน
อืมโดยโดย
โดยโดย
อ่า
เนาะ
อ่าสบายดีลูก
สบายดีป้าลุงก่อนลูก
สบายด
โดยสบายดีน้องเตี้ยปิ้นหน้ามาติสบายดีนะลูก
ี ใส่บ่เห็นน้องเตี้ยเนาะอ่ะสบายดีน้องเตี้ยเอ้ย
อา
โดย
โดย
ว่าสิมักแอบอยู่ข้างหลังเนาะ
โดยโดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวลาวน้อยกับทีมงานก็ได้โอ้ได้ลมนำน้องปลาเนาะก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลยคือทางน้องเตี้ยเพิ่นก็ตำมาม่าหรือตำหมี่ให้กินเนาะทุกคน รสชาติก็แซ่บอยู่แต่ว่าเผ็ดไปเนาะทุกคนเนาะ <laughs> สาวลาวน้อยก็กินเผ็ดบ่ได้ว่าซั่นซะทุกคนเลยแต่รสชาติก็คือใช้ได้เนาะ ก็คือแซ่บผ่านอยู่ทุกคนเลยทาง น้องเตี้ยน้องมวยแล้วก็น้องปลาเพิ่นเนาะเป็นคนเฮ็ดสามสาวทุกคนเลย เพิ่นก็ได้มาตำหมี่หรือตำมาม่าสู่ทาง ทีมงานเรากินเนาะทุกคนเนาะคือทางน้องเพิ่นก็น่ารักเบิดทุกคนเด้ เว้าจากะเป็นตาฮักตาแพงเนาะแต่ละคน มาในตอนช่วงบ่ายๆนี่กะทางสาวไลเนาะเพิ่นก็ได้ถักผมให้ทุกคนเลยก็มีแต่ผู้จบผู้งามเนาะบัดนี้ โดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวหล้าน้อยก็ขอขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปของสาวหล้าน้อยตั้งแต่ต้นจนจบก็ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังนั้นเนาะไว้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดี